การแข่งขันฟุตบอลไทยลีกล่าสุดได้เห็นทีมราชบุรี เอฟซี ทำการบุกเชือดทีมเมืองทองยูไนเต็ดอย่างสวยงามด้วยสกอร์ สามถึงหนึ่ง ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน ซึ่งเป็นเรื่องราวที่น่าติดตามมากขึ้นเมื่อ เสี่ยฟลุ๊ค ธนวัฒน์ นิติกาญจนาประธานสโมสร ราชบุรี เอฟซี ออกมาโพสต์ข้อความที่สะท้อนใจผู้สนับสนุนอย่างลึกซึ้งท่ามกลางความสำเร็จนี้แต่ที่น่าสนใจคือข้อความของเขาที่ว่าพวกเราเคยผิดหวังไม่รู้กี่ครั้งแต่เราไม่เคยยอมแพ้ถึงแม้เราจะไม่มีอย่างใครเขาแต่เราขอสู้ให้ดีที่สุดในแบบของเราสู้เท่าที่เรามีซึ่งเป็นคำพูดที่สะท้อนถึงจิตใจของทีมที่ไม่เคยยอมแพ้และพร้อมที่จะต่อสู้ต่อไปแต่ที่น่าสงสัยคือคำพูดนี้จะส่งผลต่อสถานการณ์ของทีมในอนาคตอย่างไร และนี่คงเป็นจุดที่คนในฐานะผู้ชมจะต้องติดตามต่อไปเพราะทีมราชบุรี เอฟซี กำลังอยู่ในอันดับสองของตารางคะแนนไทยลีกด้วย สิบสาม คะแนนจากการลงเล่น ห้า นัด และนัดต่อไปพวกเขาจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของแบงค็อกยูไนเต็ดในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาซึ่งเป็นเกมที่น่าติดตามอย่างมากว่าทีมราชบุรี เอฟซี จะสามารถรักษาอันดับของตนไว้หรือไม่และนี่คือจุดที่ส่วนใหญ่ของผู้ชมอาจพลาดไปว่าความ มุ่งมั่นและจิตใจของทีมจะเป็นปัจจัยสำคัญที่จะช่วยให้พวกเขาสำเร็จในเกมนี้หรือไม่คุณคิดว่าเช่นนั้นหรือไม่มาพูดคุยกันในช่องคอมเมนต์เถอะ